ข่าวสารจากอาร์คแองเจิลไมเคิล ฉันคือไมเคิล เจ้าชายและผู้สำเร็จราชการแห่งกองทัพสวรรค์ ลูกๆแห่งแสงที่รักยิ่ง เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวที่รักยิ่ง ในขณะนี้ โดยพระคุณแห่งแสงอันเป็นหนึ่งเดียว แห่งพระบิดาพระมารดาผู้สร้าง ฉันขอประทับตา แห่งการรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ของอีเทอร์แห่งโลก และอีเทอร์แห่งสวรรค์ ร่วมกันและในความเงียบสงบ เราขอต้อนรับการประชุมของคณะกรรมการ และเมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวทั้งหมด จงเตรียมพร้อมและเปิดรับ บัดนี้ไฟแห่งพระวิญญาณ เส้นทางแห่งสัจธรรม และชีวิตในตัวท่านกำลังเปิดออก และความสามารถและสัจธรรม ที่จะมีชีวิตอยู่ในความเป็นหนึ่งเดียว และในพระคริสต์กำลังเกิดขึ้น สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวท่าน สิ่งนั้นเกิดขึ้นบนโลก สิ่งที่เกิดขึ้นในตัวท่าน สิ่งนั้นเกิดขึ้นในสวรรค์ เวลาแห่งการรวมกันเป็นหนึ่งเดียวของท่านมาถึงแล้ว เวลาแห่งการฟื้นคืนชีพมาถึงแล้ว พวกท่านทั้งหมด อาร์คเองเจิลทั้งหมด แสงอันเป็นหนึ่งเดียวทั้งหมดจงมารวมกัน เมล็ดพันธุ์แห่งดวงดาวที่รักยิ่ง ในจังหวะของท่าน ในแบบของท่าน จงยกระดับไฟแห่งหัวใจ ไฟแห่งโลก และไฟแห่งสวรรค์ ให้เผยให้เห็นไฟแห่งพระวิญญาณ ความปิติและสัจธรรมในตัวท่าน แต่ละคนทำงาน และจะทำงานในความสงบสุข แห่งความเป็นหนึ่งเดียว ที่พบกันอีกครั้ง โดยการสั่นสะเทือนของไฟแห่งหัวใจ ผสมผสานและเปลี่ยนแปลงมงกุฎแห่งแสง ลูกๆแห่งแสงที่รักยิ่ง จงร่วมกันยกระดับ ไฟให้สิ้นสุดมายา ไฟแห่งโลกกำลังเผยให้มนุษย์เห็น ไฟแห่งสวรรค์กำลังมาสู่มนุษย์ ลูกๆอันเร่าร้อนแห่งดวงอาทิตย์ที่รักยิ่ง เวลาแห่งไฟมาถึงแล้ว ฉันลุกขึ้นเพื่อจัดวางทุกสิ่ง ให้อยู่ในที่ที่ถูกต้อง ความรักอันเป็นหนึ่งเดียว เป็นสัจธรรมเดียว แปลออกมาเป็นไฟที่มาเผาผลาญมายา และสิ่งที่ไม่จริง สิ่งที่ไม่ใช่ความรักจะหายไป สิ่งที่เป็นความรักและความเป็นหนึ่งเดียว จะได้รับการเปิดเผยและยกระดับ วงจรแห่งแสงอันเป็นหนึ่งเดียวกำลังตื่นขึ้นอย่างสมบูรณ์ จงมีชีวิตอยู่ในแก่นแท้ และความเป็นหนึ่งเดียว เพราะนั่นคือเส้นทางที่จะออกจากมายา และกลับเข้าสู่ชีวิตนิรันดร์ที่แท้จริง ฉันคือพระคริสต์ไมเคิล ฉันขออวยพรกับพวกท่าน ในอีเทอร์แห่งการสั่นสะเทือน อันเป็นหนึ่งเดียวที่พบกันแล้ว และพบกันใหม่ อิซาเบล กราเซีย มาร์ติเนส Jit Oneness แปลและเรียบเรียง ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่าน ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ